สวัสดีครับ มาต่อกับ EP ที่ 2 ของมื้อนี้ครับ มาเบิ่งการตั้งตู้ของทีมงานบ่หลับบ่นอน โอ้ย คักอีหลี พูดล่ะ
สร้างกันไหนเอาพวกรีบมาบอก
โอ้ย ก็บ่บอกเนาะ ครับ เขาบอกไง ถ้าบอกไง ขับมาตั้งแต่บ้านพุ่นเด้อเนี่ย พวกนี้บ่ะ
ไปขี่ม้ามาแจ้งพี่พอดี
แม่น ระวังไอ้กัด กัด กัดอ่ะ กัด กัด ระวังมันดิ อันนั้น มันมา อันนี้ที่กินมันได้เนี่ย
อ๋อ ขอบนี่
เห็น นี่นั่นได้เนี่ย
ปลูกตีก็
พวงคืนเหรอครับบัดเนี่ย กับบ่ว่าแต่มื้อเช้านี้ แต่ผมมาพุ่นน่ะ
บางทีล่ะนักฟุตบอลมันมีกุนซือมันก็
โอ้ย ก็บ่กล้าตัดสินใจแล้วเนาะ เดี๋ยวสิว่า เอ้า เขาคือตั้งแบบนี้ บอกเขาเรื่อยก็ยากอีกเด้มันว่า โอ้ มันยากด้วย
แม่นๆ
บ่ ฉากเขาติดแล้ว แก้บ่ได้
เขาเป็นใจผม ผมก็อยากตั้งให้มันแล้วแต่โดนแล้วพุ่นล่ะ
เอาพ่อมันเป็นรูปลักษณ์แก
เอา มันค่อยขึ้นตามฉาก
ถอยขึ้นมา
ขึ้นไปตั้งตามก็
คันซั่น
ต้องอยู่พี่อยู่เดี๋ยว
อย่าก็มือเบียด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 
เดี๋ยวเลย มันขึ้นฮอดใดวะ
ขึ้นได้นั่นน่ะ
อ๋อ
มันถึงบ่ มันถึงบ่อัน
เออ นั่นน่ะ
กัด เอาสั้นจะสูบเลยนั่น เออ สองอันนั่น
ตัวติดได้เลยเด้อ บอกแล้ว
ตั้งได้เลยใช่ไหม
ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเอามาใส่ติดอยู่
ทรงสิตั้งยากเนี่ย
ถอดอันนั้นออก ไอ้นอน เอ้ย ไอ้ช่าง ถ้าใส่สี่ตัวมันก็อยู่ไหวนะตู้นะ
ไหว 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 ไหว
ใส่ตีเป็ดสี่ตัวนะแล้วก็ปรับเอา
ไหว ไหว
ใส่สี่ตัว บอส ใส่ แล้ว
รถลำโพงเฮ็ดบ่ทันก็ต้องตั้งซะก่อน งานเนี่ย งานเดียวเองดอก จักคนน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 คน 11 คน พี่น้อง ลงตู้ลำโพงอ่ะ โอ้ มันก็หนักเนาะ มันบ่เบาเนาะ
โอ้ หลังมาทำเบาๆ นี่อาจารย์
เออ พากันเหยียบออกมาอย่าง คือบ่ถอยหลังเอาวะ ถอยหลังเอาไว้เลย เออ คือบ่ถอยหลังเอา มันจะค่อยอันเสียงกลาง มันจะค่อยอยู่ใกล้ๆ อันนั้นเนี่ยนะ
อันนี้ออก เหยียบตัวนี้ออกไปนั่น
เออ นั่นน่ะ
แม่น คือที่ตั้งนั่งร้านนี่ แล้วก็อย่าตีเป็ดใส่นั่น อีกสี่ตัว เอานี่มาตั้งนี่ แล้วก็ตั้ง
เขาหมายถึงเอาดันตู้ถอยหลังไอ้กัน
ตีเป็ดใส่
ถอยดันตู้ถอยหลังโดยที่บ่ต้องได้ใส่นั่งร้านเลย เออ โดยที่บ่ต้องใส่ตีนเป็ดเลย เอาแบบเก่า แต่ว่าหากถอยหลังซื่อๆ เนี่ย
อ๋อ
ง่ายกว่า อีหลี
ย่างบ่ได้ดอกพี่หนุ่ม
อืม
เฮ้ย ไปแก้ฉาก
บ่ อันเฮาถอยตู้เอา
อ๋อให้ตู้เบสอยู่นี่เลย
แม่นให้ตู้เบียดมันหนามันอยู่ซื่อนี่ก็ได้กัด
ออกน้อยเดียวเนี่ย
เนี่ยให้มันวิดอันเนี้ยเนี่ยให้มันวิดไป
คุยยากว่ะ
เอาออกมาแค่30เซนก็พอ
ซอยกัน
เออ
เอามาเอาตู้ลงมาตั้งไว้
ซอยกัน ประมาณนั้นนั่งล่าง มาดึงตู้ออกซอยกัน
แต่ที่ยากเนี่ยครับพี่น้อง ย่านแต่ฮะย่านแต่เล็บหลุดอย่างเดียววะระวังดิ เพราะว่าเคยเราได้เคยเล็บหลุดแล้วได้ถือแปะหน่อยเดี๋ยวหลุดออกเลยเล็บอ่ะ ตู้มันยังไง อ่ะ ได้เนี่ยเดี๋ยวถอยหลังไปนั่นเล่ซั่นเด้อ
เอามาอยู่ในนั่งล่างซื้อเนี่ย
แม่น
ล็อกกันนั่งเลยนะ เดี๋ยวอีก
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เออนั่น ก็ได้ซั่นด้วย
เฮ้ยตู้มันเอียงนะเบิ้งเลยก็ตรงอ่ะ เฮ้ยตู้มันตรงครับ ได้ป่ะ
มืออาชีพอยู่แล้วครับแต่ก่อนกับท่านตั้งสิแหละพี่น้อง แต่ก่อนกับผมมีรถลำพอกลำโพงดอกแต่ว่ามันหักได้ใส่คนหลาย ตั้งยาก
ไม่สร้างครับเอาพวกรีบมานำนะครับ
เอาบ่บอกเองว่าคันบอกอีขับมาเองว่า
ไปเดี๋ยวไปครับ
น้องคนก็กำลัง
ตู้เฮดเสียมาครับ
เนาะ ว่าเป็นหยังเดี๋ยวอย่าไปเฮ็ดไหมเอาออกซะน่ะกระดีกระดาน บ่ได้กลนออกไหมบ่ได้กลนออกจากน้อยเลยนะ
ทุบตีนออก
มันอยู่นอกนั่งล่าง
ไอ้บนรับผู้เดียว
แจกแล้วเจ้า แปะ
คนนี่แหละ
กลหน่อยนึง กลท้ายหน่อยนึงกลท้ายหน่อยนึง เออนั่นล่ะ
พอ
อ๋อสุดยอดเลย
โอเค
หยับลงหยับลง เออน่ะหำใหญ่ๆน่ะ หำใหญ่ๆน่ะกดลง
ครับ ตู้มันเนียนบอกเลยนะ
ได้บ่ก็กัด งอดระดับน้ำบ่
ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่คือทีมงานบ่หลับนอนครับทีมงานเข้มแข็งทีมงานจาก ชัยภูมิบ้านเขาครับนี่ สู้กันมา2 ปีก็ สุดยอด
เอานั่นถอยหลัง
เบิ่งวิธียกตู้ โอ้หนักครับหนักหนักตัวหนักแค่แน่นอน
เอาไปมันก็เอาใต้รถนั่นแหละ
เราจะได้ยกขึ้นอีกอ่ะ
มือนี่กับมือนี่
ยกขึ้นอีกอ่ะ
นิดหน่อยเด้อครับเอียง
เอารถเอารถได้คือเก่า ดังคือเก่า อู้ เอาดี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 เดี๋ยวแม่เหล็กเดี๋ยวแม่เหล็กหลุด แม่เหล็กหลุดเลย
ปล่อยออกเนี่ยนะ มาอ้างหลุดมืออีก เดี๋ยวพลิกเอา
หมุนมา
ไอ้บนต้องไปช่วงข้างล่างดีกว่า
ไม่ต้อง โยมองนั่นน่ะหลายคนเติบ เปลี่ยนกันเอา
โอ้ยเริ่มกำลังแล้ว
วายถ้าถือขาเนี่ยขาหักได้ดิ อันตรายอันตรายพี่น้องอันตราย โอ้ยโอ้ย
ไอ้บทยุ่นคู่กันก็ได้
อันตรายแท้
เอาอีกว่าตู้บนน่ะเอาไม่ได้ปะต้อง
บอกว่าเอาชุดนี้ก่อน
หามเลยหามเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าอย่าเฝ้า
ไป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 มาก่อนไป
ระวังมือระวังมือเออ
บอกเขาบอกอะไรยังตั้งปุ๊บ
บ่อยๆแบบเนี้ยอันตราย
โอ้แต่เฮ็ดช่วงไหนที่มันสองตู้ไว้ยังปล่อยลงพื้น เอาไรยัง
ขอ เอาถ่ายได้ที่ตู้นี้ไปขึ้นตู้นี้ไปขึ้น
งานใหญ่ก็ใส่คนหลายพี่น้อง งานใหญ่ใช้เงินเยอะ ใช้คนเยอะ
ได้ครับ
ตู้มันก็เอียงออกทะเลทะเลไปกัน
เอียงมึงเบิ่งมันนี่มันเอียงอยู่แต่เนี่ยมันขาออก
เอียงอยู่เอียงอยู่ไอ้
เอียงไง
กัดเพียต้องเอาว่าเพียอีกอะ
เอาตู้เข้ามา
เพียมันเอียงมาทั้งเพีย
กระบอกบนเห็นชัดเจนเลยฮะ
อีบอกเติ้ล
งานฟรี
บอกว่าเอียงตู้นี้แล้วค่อยหันดากตู้นั้นเข้ามา
ได้เท่าไหร่แล้วคุณอ่ะ
เอ้น้อยน้อยดันดากตู้นี้เข้ามา
ได้เงินมากกว่าดึงตูดออกตัวนู้นออกไอ้เติ้ลดึงตูดตัวนู้นออก
ตู้หนัก
ดึงตูดตัวนู้นออก
โอ้ยหนักกว่า
บ่แม่นอ่ะบ่แม่นอ่ะ มันต้องอันนั้นต้องเอาเข้า เออต้องเอาทั้งพุ่นเข้าแต่อีแม่น
เอาทั้งพูดออกมาเข้าเอา
แม่น
เออต้องพูดออก
อ่ะได้โอเครู้ยัง โอ้ยเสียวตั้งแต่นั้นมันหลุดมือนี่เลยเว้ย เสียวย่ามันถือขาเว้ยดอก ถือขาถือแขนเออ
เอาไรเงาก็ง่ายกว่าง่ายอันนั้นง่ายกว่ากันเบียงได้
เบียงบ่ได้เบียงบ่ได้แล้วครับตู้นั้นได้แน่นกันนะเบียงบ่ได้มันพอดีเดี๋ยว
มาดสวยอีแล้วตั้งว่า24ตัว มันเป็นหน่อยๆตู้เด้สวยอีตา
กลางออกอย่างก็ได้แล้วนะ พอเดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวกูดึงอันนี้ออกมา
ประคองนะ
หนัก
เอาทางไงไงลงเลย
บอมาที่แล้วพอมาวางนั่นเอาสองคนลงนั่นแล้วสองคนที่นี่สี่คนไหวป่ะ ไหวป่ะ
ลองเบิ้ง
ยกขึ้นยกขึ้นบอเป็นไงยกขึ้น
มาได้แล้วนั่นน่ะ
เบี้ยงออก
เบี้ยงมาเลย
อย่ากลับขึ้นมาตัวน่ะ
เออด่าเข้าไป
มา
กะกิ้งลงเอาเนี่ย กิ้งลงเอา
เดี๋ยวกูจะชี้
เอา
ตามสุดแล้วไป
กูดันไป
<laughs>
กูดันไปเลยเนี่ย
โอ้
ดันลงไปลงไปก่อน
เพราะว่าตู้มันบ่มีหูจับพี่น้องตู้มันบ่มีหูจับหรอกมันเลยเฮ็ดยาก เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้
จองมุมไผ่มุม
เฮาเฮ็ดไว้บ่แม่นว่าเอาเอี่ยวมายกไปเอาเฮ็ดใส่รถมันก็เลยธรรมดา
ล่มลง ล่มลงมานี่
ลงลงไหนเราปอนซักทิ้งลงไป
มันตีลังกามันเอาแต่นี่คือเถอะ ตาคือตีอยู่นี้
ไปอยู่คุณได้
ก็หมุนก็หมุนโอ้เออ ถ้าลงลายนอนอ่ะมันที่ลง
<laughs>
คู่แรกคู่พ้าลงแบบนี้
มีแต่เจ้าเลยคิดยาก
มา
ที่เลือกยากหนึ่งยากสอง
ฟังละสามคนเด้อฟังละสามคน
บ่ต้องยกเด้อทิ่มลงไปเลยเด้อ
ฮะ
ไว้ให้มันสไลด์ลง เอาของไว้ให้มันไหลลงเอาของให้มันไหลลง
ไหลไหลไหล
ยกไปหัวแอนดามันจ้ำเออ
ปาบเออจังซี่ได้ไหมเว้ย นิ่มนวลนะเว้ย
สั้นแบบนี้เนี่ย
อืม
พี่
ปิดทาง
เดี๋ยว
ปิดทาง
แม่นผิดทางผิดทาง เอาทางคนน้อยลง
เอาตามเขาหน่อยตีนลง
เทึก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  เออ
น้อยออกมาไปหน่อย
อันยกไว้เด้อยกไว้เด้อยกไว้เด้อ นี่ได้แผลแล้วครับได้แผลแล้ว เดี๋ยวไปโป้เดี๋ยวโป้เสียว หนักปะ <laughs> เอา คือบ่บอกให้สร้างน้อยนะมายกอ่ะเราว่าบ่หนักอ่ะ เราว่าบ่หนักก็บอกเรามายกสร้างน้อยนะ
มาเอาตู้นอนไปบ่ต้องล้ม มึงลองเชื่อกูเทียนนึงตู้ล้มมาเนี่ย ล้มตู้มา
ล้มตู้พาดไปนู่นรถอ่ะ
เออล้มตู้มาเออวางลง
ลองไปประกัน
วางลงไว้ แล้วก็อะไรไปเข้านั่น
แมน
แล้วก็สู้ไปนั่น
อืม
สู้ฟังไหนก็สู้ไป
เนี่ย
พูดไป
ยกแรงยกแรงไม่ถึงสี่
เอามาลุ้นมาให้กำลังใจกับทีมงานบ่หลับบ่นอนตั้งตู้ครับ
ประกาศเข้าใจดีไหมประกาศอ่ะ
ตู้มันหนักก็ต้องธรรมดานะครับ
เอาลงมาปิ้นนี่ดีกว่า เอาลงมาปิ้นอยู่นี่ดีกว่า
มันยากเป็น
ที่หยังปีนี้เนี่ยอะไร
เออ
ตายไป
เข้าไปหาอะไรเข้าไปหา
อืม
ชั้นของแล้ว
โอ้
วางสไลด์ไปน่ะ
จังว่ากันครับคลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้ในเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวดีเฮ็ดอีพีต่อไปให้ในมื้อนี้อีกหลายอย่างอยู่ครับเดี๋ยวให้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ